ไปดูเรื่องของกองทัพหน่อย เรื่องของเหล่าทัพนะฮะ วันนี้พลเอกเจริญชัยหินเทาท่านผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีแสดงความยินดี กับนายทหารชั้นนายพล
ค่ะ
สังกัดกองทัพบกที่ได้รับพระราชทานเลื่อนยศสูงขึ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะนี่เป็น บรรยากาศ แล้วก็ผบทบนะฮะก็ได้นำถวายสัตย์ปฏิญาณตน นะฮะ นี่ มีเสียงไหมฮะมีเสียงไหมฮะเสียงบรรยากาศไหมครับมีไหมฮะ
เรื่องน้ำมันนี่ตกตกลงว่ายังไงคะ
น้ำมัน
น้ำน้ำมันใช่ใช่
น้ำมันก็อยู่ระหว่างการสอบสวนผม
พระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศให้กับนายทหารชั้นนายพล ของกองทัพบกนั้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และเป็นเกียรติยศอันสูงยิ่งของการรับราชการ ตลอดห้วงระยะเวลาที่ผ่านมา ปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงพระราชทานกำเนิดโรงเรียน
โดยปีนี้นะคะนายทหารสัญญาบัตรสังกัดกองทัพบกที่ได้รับพระราชทานชั้นยศสูงขึ้นจะเป็นพลเอกสิบห้านายพลโทห้าสิบห้านายพลโทหญิงหนึ่งนายพลตรีหนึ่งร้อยยี่สิบสองนายและก็พลตรีหญิงสิบแปดนายรวมเป็นจำนวนสองร้อยสิบเอ็ดนายค่ะ
ครับ ผู้สื่อข่าวไปถามผบทบ นะฮะ ตอนแรก ตอนแรกก็ ก็ก็ถามแบบคือถามเรื่องน้ำท่วมเบาๆก่อน
ค่ะการช่วยเหลือประชาชนของกองทัพ
ใช่ฮะ กองทัพนี่ก็มีกำลังพลมียุทโธปกรณ์ต่างๆนะฮะท่านก็บอกว่าก็สั่งการให้มีการระดม
ค่ะ
นะกำลังพล ยุทโธปกรณ์ลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน รวมถึงกองทัพบกก็จะไปสนับสนุน หน่วยราชการอื่นๆนะฮะโดยเฉพาะเหนือกับอีสาน
ค่ะ
ที่โดน น้ำท่วมหนักนะฮะพอมีคำถามเปิดอันนี้ท่าน
ท่านก็ตอบใช่ค่ะค่ะ
ท่านให้สัมภาษณ์แล้วท่านหยุดแล้วนะฮะ ก็เลย ยิงยิงหมัดฮุกเข้าไปเลยฮะว่าน้ำมันหายสองแสนลิตรที่สระบุรีเป็นอย่างไร นะฮะ ท่านยืนตอบหรือว่าท่านเดินตอบฮะน้องมิวฮะ
ท่านก็ยืนตอบนะคะ
ยืนตอบอยู่นะฮะ
ใช่ท่านยืนตอบท่านบอกว่าความคืบหน้าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะแล้วก็มีการให้ส่งผลการสอบสวนภายในวันศุกร์นี้นะคะหกตุลาคม
อ่า อืม
โดยเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีการเซ็นแค่คำสั่งเดียวก็คือมอบอำนาจให้ผู้ช่วยผบทบไปทำหน้าที่อะไรบ้างส่วนคำสั่งจะออกมาเป็นเช่นไรขอให้เห็นผลการสอบสวนก่อนย้ำว่าไม่นานรอกันก่อนแต่ทีเนี้ยนักข่าวก็ถามว่า มีการเตรียมส่งรายชื่อทหารเจ็ดนายที่เกี่ยวข้องให้ปปช.ตรวจสอบใช่ไหมอันนี้ท่านไม่ได้ตอบค่ะท่านก็เดินไปเลย
นี่ตอบ นะ รวมถึงเรื่องที่มีข่าวลือนะฮะว่าจะชงจะชงชื่อให้
ว่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยพลพลเอกสุทินบิ๊กทินเนี่ยคุณสุทินคลังแสงเนี่ยนะฮะย้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านเจ้ากรมสรรพาวุธทหารบก ไปช่วยราชการสำนักงานเลขานุการกองทัพบกนะฮะย้ายพลโทสุธา อดุลฐานานุศักดิ์นะฮะ แต่ก็อันนี้เป็นแค่รายงานข่าวออกมานะฮะยังไม่ปรากฏว่ามีการชงไปจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะฮะ
ค่ะ อืม